โอ้ เที่ยงแล้ว ไอ้ท็อปมันจะไปปะเนี่ย ไลน์ เอ้า ไม่ตอบมาสักทีวะ ไม่อ่านด้วย จะไปปะวะนี่มัน จะเลยเที่ยงแล้วเนี่ย ท็อปจะไปปะเนี่ย จะเลยเวลาแล้วนะเว้ย ท็อป ไป ท็อป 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 เดี๋ยวก็ไปสายร้านก็ปิดหรอก ท็อปตื่นแล้ว ท็อป ท็อป ไปเร็ว ท็อป ท็อปตื่นเถอะ เร็วเดี๋ยวร้านเขาปิดท็อป เร็วเร็วเร็วตื่นตื่นตื่น ท็อป ตัวร้อนจังวะ ท็อป เก็บไว้ไหนวะนะ ท็อปท็อป ท็อปอ้าปากหน่อย ท็อป ไข้สูงแล้ววะ จะลดไข้อ่ะ ฮัลโหล แม็ก ตอนนี้ทำอะไรอยู่ ไว้มาแป๊บนึงได้ปะ แป๊บเดียวแป๊บเดียว ก็ตอนนี้แหละ แป๊บเดียว ครับ ไปโรงพยาบาลกัน ลูกไหวปะ นิดเดียวลูกหน่อยนะต้องไปโรงพยาบาลแล้วมาท็อป นิดเดียว ตื่นแล้วเหรอ
อืม นี่แบกท็อปมาคนเดียวเลยเหรอเนี่ย
จะให้ใครช่วยแบกมา โทรหาไอ้แม็กแม็กก็บอกไม่ว่าง สุดท้ายก็ต้องแบกมาคนเดียวเนี่ย แต่ดีนะตัวร้อนขนาดเนี้ย หมอบอกว่าเป็นแค่ไข้เลือดออกอะ
กลัวท็อปเป็นโควิดอะดิ
เปล่าซะหน่อย
กี่โมงแล้วเนี่ย ท็อปจำได้ว่าวันนี้วินมีซ้อมไม่ใช่หรอ
แค่ซ้อมย่อยเดี๋ยวให้มันซ้อมกันไปก่อนก็ได้
ไปเถอะ เราอยู่ได้
ไม่เป็นไรมัน ไม่ได้มีอะไรหรอกเผื่อท็อปจะเอาอะไรไง
ท็อปจะเอาอะไรท็อปก็เรียกนายพยาบาลได้ไม่เป็นไรหรอก ท็อปอยู่ได้ อ้าวเงียบ แปลว่าเป็นห่วงจริงๆไงดิ
งั้น เดี๋ยวซ้อมเสร็จแล้วรีบมาแล้วกัน
แล้วจะรีบมาทำไมเราหมอพักก่อน พรุ่งนี้เช้าค่อยมาใหม่ ไปเถอะ
งั้น เดี๋ยวเจอกันตอนเช้านะ
ตั้งใจซ้อมอ่ะอย่าลืมกินข้าวด้วยอ่ะ
แล้วก็ โทรศัพท์เอาไว้ใกล้ๆตัวหน่อย มีอะไรก็ไลน์มา อย่าลืมนะมีอะไรก็ไลน์มานะ อยู่ได้ใช่ไหม
อยู่ได้
โอเคนอนเยอะๆล่ะ โอเค วัตถุดิบ แซลมอน1ชิ้นโอเคนี่มี2ไข่ไก่อุณหภูมิห้อง1ฟอง น้ำมันมะกอก โอเค ต้นหอมอยู่ในตู้เย็นปลายข้าวข้างหลัง น้ำซุป1ลิตร น้ำซุปต้องต้มหรืออะไร โอเควัตถุดิบประมาณนี้นะ วิธีทำเหรอ ปลายข้าว แซลมอนหั่นก่อน แล้วก็น้ำมันมะกอกลงก่อน เสียงอะไรวะ เอ้า โอเค ไอ้ท็อปมันทำได้ไงวะเนี่ย แม่งไม่เห็นสนุกเลย เอ้ย
กี่โมงแล้วเนี่ย
7 โมงกว่าแล้ว
แล้วเขาปล่อยเข้ามาเยี่ยมเรา
จริงๆมาตั้งนานแล้วไม่มีใครเข้ามาสักคน
เปิดเลยดิ แล้วเนี่ยได้นอนยังอ่ะ
นอนแล้วดิ มึงไม่นอนจะมาได้ไง
ใช่เหรอปกติวินไม่ได้ตื่นเวลานี้นี่
เอาเป็นว่านอนแล้วแล้วกัน แล้วนี่กินอะไรยังอ่ะ
ยังไงเพิ่งตื่น
โอเคแป๊บนึงนะ โอเค ก็อันนี้ขึ้น
อะไรอะ
ก็ อาหารของท็อปไง
ซื้อเจ้าไหนมาเนี่ย
เจ้าแถวนี้แหละ ทำไมอ่ะมันร้อนไปเหรอ
เปล่าหรอก ว่าแต่ นี่เมนูอะไรใช่โจ๊กปะ
ก็โจ๊กดิ
ทำไมรสชาติมันแปลก
มันจะแปลกได้ไงในเมื่อส่วนผสมเวลาวัตถุดิบมันก็ถูกต้องทุกอย่าง หมายถึงที่ป้าเขาบอกมา ว่ามันถูกอะ
ๆกินได้
กินได้จริงปะเนี่ย
กินได้ กินอยู่นี่ไง ไหนกินแซลมอนหน่อยดีกว่า
เราว่าไม่ต้องกินดีกว่า
อืม กินได้ ว่าแต่ไปตามนางพยาบาลให้หน่อยดิอาหารเช้ายังไม่มาเสิร์ฟเลย
กินไม่ได้ใช่ไหม
ล้อเล่น แค่แซลมอนมันไหม้ไปนิดหน่อยเอง
ถ้าเราทำอาหารได้ เราหมายถึงถ้าป้าทำอาหารได้ เก่งครึ่งหนึ่งของท็อปมันก็คงจะดี
ยังจะเนียนอีกเหรอ
ถ้าเราทำอาหารได้เก่งครึ่งหนึ่งของท็อปมันคงจะดีนะ จะได้กินอาหารอร่อยไง
แต่เราก็ไม่ได้ร้องเพลงเพราะ เล่นกีตาร์เพราะเหมือนวินซะหน่อย มันก็เหมือนอาหารนั่นแหละ วัตถุดิบแต่ละอย่าง มันก็มีรสชาติที่แตกต่างกันไป ดีบ้าง แย่บ้าง แต่พอผสมกันแล้ว มันก็ลงตัวอย่างคาดไม่ถึงเลยนะ
แล้ว ส่วนผสม <laughs> ส่วนผสมเนี้ยมันลงตัวไหม
ลองกินดูดิ
ไม่เป็นไรเราทำให้ท็อป ท็อปกินเลย ไม่เป็นไรท็อปกินเลยเราอิ่มมากเลย
ทำมาได้ชิมยัง
จะได้ชิมได้ไงก็รีบมาเนี่ย
ว่าแต่ช่วยรีบไปตามนางพยาบาลหน่อยนะ
ไม่อะเราจะขังท็อปไว้ในนี้จนกว่าท็อปจะกินแซลมอนจานนี้หมด
นี่คือเธอทั้ง
โอเคไหม
ช่วงเวลานี้
ไม่โอเคได้ด้วยเหรอ
อยู่กันไปอย่างนี้ มีเธอและฉัน อยู่ด้วยกัน ในเวลานี้ อยากเอาเธอมากอดไว้ ไม่ให้เธอไป ไหน แค่มี เธอกับฉันอย่างนี้
นี่คือท็อปที่วันก่อนเราโทรคุยกันใช่ป่ะที่ไม่สบายอะ
ท็อปเดียวแหละใช่ใช่
อ๋อ สวัสดีครับ